โมเมนต์น่าเอ็นดูน้องมายูลูกสาวเจอกับพ่อหนุ่มกรรชัยกลางศูนย์การค้า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่มากความสามารถเก่งรอบด้าน เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆสำหรับน้องมายู ลูกสาวคนเดียวของผู้จัดละครคนสวยเมย์ เฟื่องอารมณ์ กับพิธีกรข่าวระดับประเทศอย่างหนุ่ม กรรชัย ซึ่งปัจจุบันน้องมายูนั้นเป็นสาวน้อยอายุ 11 ปีแล้ว ตามด้วยความสวยความน่ารักในทุกๆพัฒนาการเติบโตของน้องมายู ที่พี่ๆแฟนคลับนั้นได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดแม่เมย์นั้นก็ได้ลงรูปภาพลูกสาวในโมเมนต์มาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ และการเดินศูนย์การค้าของน้องมายูได้จ้าเอ๋กับ standee ของคุณพ่อหนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์แว่น แน่นอนค่ะ ลูกสาวเห็นแบบนี้ก็ไม่ปล่อยผ่าน แชะภาพเลียนแบบความหล่อของคุณพ่อ ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละช็อตนั้นไม่บอกก็รู้เลยค่ะว่าลูกใคร สำเนาถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เอ็นดูโมเมนต์ความขี้เล่นของน้องมายูจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ